สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับผมนะครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อนะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับผมพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวของทางย่าน้องคอปเตอร์สู่ฟังเด้อครับพี่น้องนะครับ สรุปข่าวสั้นๆ เข้าใจง่ายๆ ตามสไตล์พ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับผมพี่น้องนะครับ กะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับผมนะครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ยังนิ่ง หลังจากย่าน้องคอปเตอร์ออกมาโพสต์แบบนี้เนาะครับพี่น้อง เกิดอิหยังขึ้นเนาะครับผมนะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังครับผม ก็คือว่าเมื่อวานนะครับ ทางย่าน้องคอปเตอร์นะครับ ได้ออกมาโพสต์แบบนี้เด้อครับพี่น้อง โพสต์ในเฟซนะครับ ขอเว้าส่วนของย่าแน่เด้อนะครับ พี่น้องนะครับ น้อง 13 ปี เขายังเป็นเด็กน้อยอยู่ ว่าซั่นพี่น้อง ความคิดความอ่านเด็กน้อยนะครับ ป.1 ถึง ป.6 ย้ายโรงเรียน 12 แห่ง ไผเคยเลี้ยงหลานคงสิฮู้ ไผเคยทุกข์ก็คงสิฮู้ ค่อยบอกค่อยสอนเอาเนาะ ว่าซั่นพี่น้อง ก็ประมาณนี้เนาะครับ ก็เหมือนว่าสิออกมาโพสต์นะครับ ให้เห็นว่าความยากความลำบากของเจ้าของในการเลี้ยงหลานนะเป็นจั่งใดประมาณนี้เนาะครับ ขออภัยครับผมเนาะครับพี่น้อง แต่ว่ามันกลับคดีพลิกแล้วพี่น้องนะครับ ทั้ง FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แล้วก็ FC ของน้องคอปเตอร์ครับ เข้าไปถล่มนะครับ ไปเม้นถามนะครับ ถามถึงเงินว่าไปไสแน่ประมาณนี้เนาะครับพี่น้องนะครับ แล้วเงินอยู่ไสนะครับ เงินมาลัยน้องต่างๆ ไปไสเบิดประมาณเนี้ยครับ หลังจากนั้นคุณย่าเพิ่นก็เลยลบโพสต์นี้ออกไปนะครับ แล้วหลังจากนั้นพี่น้องเพิ่นก็ออกมาโพสต์อีกนะครับ ชี้แจงเรื่องเงินนะครับ เพิ่นโพสต์แบบนี้นะครับ ขอชี้แจงนะคะ FC ทุกท่าน เงินมาลัยน้องคอปเตอร์แต่ละบาท เข้าบัญชีย่านะคะ แอดมิน แม่เจี๊ยบ แม่เกด แม่ตั๊ก ไม่ได้รับแม้แต่บาทเดียวนะครับพี่น้อง ก็เว้าง่ายๆนะครับ เงินเข้าบัญชีคุณย่าเบิดบัดทีนี้ FC ก็ตามไปถามอีกนะครับพี่น้อง ว่าอยากให้ทางคุณย่านะครับ โชว์สเตทเมนต์นะครับ ว่าเงินเหลือหลายปานใดแล้ว แล้วบางคนก็แนะนำนะครับว่า ก็อยากแนะนำให้เปิดเป็นชื่อของน้องคอปเตอร์ไปเลย บ่แม่นว่าให้เปิดแต่ของย่า เป็นชื่อย่าผู้เดียวจั่งซี้เนาะครับพี่น้องนะครับ หลังจากนี้ผมก็เข้าไปเบิ่งนะครับ โพสต์นี้ก็หายไปแล้วนะครับพี่น้องนะครับ ก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ ส่วนทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ ก็ยังบ่มีการเคลื่อนไหวนะครับ ก็ตามที่ลาวบอกนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ ลาวเฮ็ดในสิ่งที่ถือว่าถูกต้องแล้วนะครับ มันมีผลดีต่อน้องคอปเตอร์แล้วนะครับ ที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวได้ตัดสินใจเฮ็ดแบบนี้นะครับ ลาวก็คือเมื่อยสุดๆแล้วล่ะครับพี่น้องนะครับ ส่วนย่าก็ออกมาโพสต์นะครับ ก็อยากให้เห็นใจว่าเจ้าของก็เมื่อยประมาณนี้นะครับ พี่น้องมีความคิดเห็นจั่งใดก็ลองวิเคราะห์พิจารณาเอาเด้อครับผมนะครับ มื้อนี้ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ คุณย่าออกมาโพสต์แบบนี้นะครับ กลับโดน FC เข้าไปถล่มนะครับ ส่วนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ยังนิ่งนะครับ ลาวก็ไปบริหารงานของลาวพุ้นล่ะครับพี่น้องเนาะครับ ถือว่าเรื่องนี้ลาวถือว่าลาวได้เฮ็ดดีที่สุดแล้วนะครับ เจอกันใน EP ต่อๆ ไปเด้อครับผมนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ